อุ้ยดังปวดเลย น้องดิดอยู่นี่นะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่เขามารับชมเนาะครับเนาะช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับพี่น้อง มื้อนี้กับคุณแม่บ้านมาหาหน่อไม้นะครับมาขอหน่อไม้แม่ตู้ ไปไว้ถ้าต้มกินครับพี่น้องหน่อไม้ก็ออกดีอยู่ครับพี่น้องมีแต่หน่องามๆครับ มาเบิ่งน้ำกันเด้อครับ
สวัสดีจ้าแม่บ้านจ้า มื้อนี้ถือกล้องให้หนุ่มหน้ามนคือเก่าจ้านี่ เราเลี้ยงมาจ้าหน่อไม้
ได้แล้วนี่หน่อหนึ่ง
อืม หน่อไม้จ้า
อืม
มาขอหน่อไม้ไปต้มจ้า ช่วงนี้ช่วง หนาหน่อไม้มันออกเนาะ
เออ
มื้อนึงเราก็สับได้แด่แล้ว
คุณเห็นบ่นี่
อ่อนบ่จะเอาอ่อนบ่น่ะ
บ่ล่ะ กะสิพอดีอยู่ดอก
บ่
เอาแก่หลายมันคาแขว พี่น้อง
<laughs>
<laughs> มันเข่าแขวต้องเอาแก่หลาย ครับหน่อเหลืองๆงามๆ เอาไปต้มเนาะเอา
อืมหาไปต้มไปแกงแล้วจ้ายามนี้
ครับ พี่หน่อหนึ่งงามๆทั้งในพี่พี่น้อง
อันนี้อยู่หน้าแม่ตู้จ้านี่เราปลูกไว้หลายปีแล้วล่ะ
เออ
วันนี้เราว่าไปเอาหน่อไม้มากินแหน่มันยามหน่อไม้มันปรุงมาสั่นก็เลยไปขอเรามากินจ้า
สองหน่อ
อืม
ข้างนอกนอกนึง พี่พี่น้อง
อืม
เดี๋ยว
น้ำนมหนามน
ครับพูดโอ้ เสียมกับเขาดีดีพี่น้อง พูดนะ
เจ้าฝนอยู่บ่เซามันก็เข้าดีเนาะ
อืม พูดนะโอ้อันนี้เอาแก้พด
ค่อยควรเอา
ไป
เดี๋ยวข้อยไปเอากระตาก่อนเด้อ
ห้า อืมได้ไป เชาะเดียวเลยพี่น้อง นั่นเห็นบ่ หลายอยู่ดีก่อนเอา
พี่น้องทางนั้นจ้ะ ยังบ่เบิดบ่ทางน่ะ
เดี๋ยว เออไปเบิ่ง
เนี่ยพี่ดินอนทาง
นี่ที่นอนหนึ่ง ใกล้ๆเท่านี้ นอนหน่อยครับมันนอนเหี่ยวน่ะมันแข็งน่ะ เบิ่งนอนน้ำเจ้าดิ
โอ้จ้ะ
ไอ้ตู่เราก็ปลูกไว้ข้างคลองครับพี่น้อง ทั้งคู่เลย อืม
ได้ตุ่มอยู่ดอกเนาะมื้อนี้
อืม ไอ้ตุ่มนั่นเลย โอ้ย
เฮ็ดได้หลายอย่างนะจ้ะเด้อหน่อไม้นี่เด้อ ไปหมกแหน่ไปต้มกินเป็นผักแหน่เนาะ นั่นแล้วกระดาน บ่
หืม
มันเหลืองมันกระดาน
พอได้อยู่ พอได้
บ่
นี่
อืม
พี่น้อง ความเสียบ ต้มเสียบเลย
ถมไว้นำแหน่เออถ้ามันเกิดหน่อแหน่ซั้นดอก ไปหาเบิ่งยาวๆไปจ้า บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะทุ่งไร่ทุ่งนา เดี๋ยวให้พี่น้องเราเบิ่งก่อน จ้ะทุ่งไร่ทุ่งนาเรา อืม จ้ะ เสียงรถไถนาแหน่ จ้ะ ตามหนุ่มหน้ามนไปเลยจ้ะ
เนาะ แล้วเบิ่งก่อนนี่เป็นหยัง
หือ
ก่อนนี่ก็พอได้อยู่
หาค่อยหาไปบะ
อืม
อากาศดีบ่ร้อนหลายดอกเนาะมื้อนี้เนาะ
พอดีอยู่
อือ นอนดินบ่นอนจั่งใด
หน้าตาเต่าเนาะ สองคนบ่เอานี่เอานอน เห็นบ่ นอนอไก่ก่อนเนี่ยไม่ค่อยนองามตัว
อืม เห็นแต่ปลายนี่ติ
เออ โอ้นอนหนึ่งทั้งในหุ่นพี่น้อง
อืม
นอบักไงเลย
ซื้อตาจ้ะ
เห็นบ่ พูดเลย ครับบัวบัวบัวเลย พี่น้อง อ่า โอ้ยขอชิได้ลงไปเอาคุณบอก
<laughs>
<laughs> มันอยู่ใน
บ่มาบ่เด้เจ้าก็เดมือไปโลดหั่นตัว
เดี๋ยวหามันเข้าไปก่อน
เออมุดเอา
โอ้ยสับบอลผมเนาะ
โอ้ยพี่น้องนอนี่
อืม
เอิ้น นอมันใหญ่เนาะ
ครับ อ๋อนี่เนาะ
ที่กัดหาหน่อไม้มื้อนี้เป็นหน้าแม่ตู่เด้อจ้า อยู่บ้านหมอจ้าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีเนี่ยจ้าเพราะว่าเป็น บ้านแม่บ้านก็อยู่นี่เนาะ แม่บ้านแล้วก็หนุ่มหน้ามนอยู่จังจังหวัดอุดรอำเภอเพ็ญจ้า หลายคนถามว่าพิกัดการหาอยู่หากินอยู่ไสส่วนมากจะเป็นอำเภอเพ็ญเด้อจ้าเด้อ <laughs>
โอ้ทั้งพี่ก็มี อยู่พี่ หลายหนออยู่
เขาเอิ้นหน่อไม้หยังคือหน่องามอยู่เนาะ
นี่เป็นหน่อไม้บงซื่อบ่นี่
บ่
อือ
บ่แม่นบงหวานนะว่าแต่ว่าหน่อไม้บงมา
บ่บ่หวานบ่หวาน <laughs> บ่แม่นหน่อไม้บงหวาน
<laughs> ข้อยถามเจ้ายามใดเจ้าตั๋วแต่ว่าหน่อไม้ยังเอิ้นตั๋วแล้วข้อยว่าหน่อไม้บงหวานหมดซุอย่างเลย
<laughs> เอาไปต้ม
<laughs>
เอาไป
เอาไปต้มว่าซั่นสามน้ำก็บ่เซาขมพี่น้อง
สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงหมดอันทานเป็นสอบก็ยังบ่จืดอยู่ติ
<laughs>
<laughs>
ข้อยเลยถามว่าหน่อไม้บงหวานอิหยังของเจ้าข้อยเห็นเพิ่นลางคนเพิ่นลวกเอาซื่อๆหน่อไม้บงหวานนั่นน่ะ
เออ
ลงมาเบิ่งทางนี้ตัว เราหมุนอยู่ในพุ่นจ้ะในป่าหน่อไม้
เดี๋ยวไม่บอก รอกระดาษ
ว่าเอาอยู่อั่นห้องหน้าเนี่ยเนาะมียังมียุงหลายๆอยู่เนาะ
เออเป็นแปลนนะ
อือยุงลายเด้อพี่น้อง หน้าฝนนี่ยุงลายระวังสุขภาพ
พี่น้อง ครับ
ใส่ตาจะถือตามานำเด้อ นอนนี้บ่พอก่อนเนี่ย พุ่นนั่งไปทางพุ่นไปเบิ่ง มื้อนี้เราจะเอาพอได้ต้มเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งดูว่าสิได้ไปต้มบ่ ต้มกินกับน้ำพริกกะปิคืออยากอยู่เดะ
ตัวนึงโอ้ยห้อยคนเอาตัว
ฮะ
ห้อยคนเอาก่อนนะ
เอา
ห้อยเจ้าของเพิ่นละ
<laughs> ก็สิพวกไม่ตู้จ้ะ
ห้อยแม่ตู่เอาก่อนแล้ว เหลือนอนหนึ่งหัวกันนั่นเนาะคน
นอนนั่งดิน
อืม โอ้ยขี้ดินเหนียวโอบมันเนาะ
อืมพี่น้องเขาเบิ่งใกล้ๆ นอนนั่งดินพี่น้อง
เหลืองไม่ห้วยเลย
เหลืองห้วยพุ่น
นะ
อืม พี่เด้ทางพี่เด้ อืมมีอยู่เพีย พี่น้องเอามา อืม
มันละนอตัว
นี่เด้นอติดอันนั่นอยู่นี่นี่นี่
เนี่ย
เออ
หาเขารถ
จะสิเอาจังไดก็เอาแต่แม่
อืมนั่นขึ้นมาสูงแล้วเขาหักรถ
อืม นอนั่งดินว่ะ
อืมวนลงดินแล้ว <laughs> มันขึ้นมาได้ เครื่องคืบแล้ว
น้องจะตกน้ำไหมเจ้า
ก่อนนี้ได้สามหนอ
เบิดแล้ววะ
โอ้แข็ง นี่ จังซี่ก็ได้ตัวเนี่ย
ค่อยไปคอน
อืม
นี่ห่อนั่นนี่
นะ
นี่ นี่ไหมหน่อยหน่อไม้นี่ไหมเจ้าไปเห็นหน่อไม้บ่
เพีย
เออ มาทางพี่สับทางนี้เด้อ
เปิดถนัดข้างซ้ายอยู่นี่ ซ้ายทางนี้
พุ่งขึ้นน้ำป่า
ซิด ครับ พี่น้องอืม เอาได้สี่นออยู่ ไปใส่ตาเฮา ไป พี่น้อง เบิ่งก่อนหนึ่งดิ ก่อนนึงโอ้ นองามอยู่นอหนึ่ง
นอนนั่งยินเหมือน หากมันมายัง
อันนี้สงสัยจะเป็นหากครับพี่น้อง
มอง ต้องใจจะปวด
เพราะว่าเขากินมาเหมือนเขาก็ไปปลูกต่อ
ปวดท้อง
เอาไปปลูกต่อ
ปวดมาทางบน
เออ
โอ้ย จ้า
นี่นอหนึ่ง
ไอ้จะได้เต็มตาแล้วดิพี่น้อง เห็นบ่ อืม
นั่นเห็นบ่
ผมไว้น้ำแน่
อ้าว
เจ้าไปซับทางหมุนมันค่อยสิดีได้น้อยใหญ่เด่น
ฝุ่นนอนหนึ่งนอนทางใต้
นั่นตัว
ใส่มาแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว เอ้ยก่อนหนึ่ง เอาท่านนี้ไปตึงตัว
อุ้ยน้ำเต็มหนองเนาะเดี๋ยวนี้อยู่ไสก็ได้จ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ แต่ว่าไม้นี่มามาตึกร่องเมืองแล้วเด้อจ้ะสะดุ้งนี่บ่ได้บ่หมานบ่มีปลาพี่น้อง โอ้ยแน่นอนนั่งดินน่ะน้องน้ำมัน เจ้าเห็นมัน
คือบอกว่านอนนั่งดินมันขึ้นได้ค่าคืนเลย
อันนี้นอนเนี่ยอยู่ข้างนอกก็คือบ่สับก่อน แล้วก็ก็ไปสับนอนนั่นตัว โอ้สามนอบ่ได้ก่อนเนี่ยพุ่นน่ะ พี่น้อง อุ้ยดังขวดรถ นี่นอนนั่งดินอยู่นี่นะ
แม่นอนนั่งดินบ่
แม่นนั่นตัว
นอนนั่งดินขึ้นได้ค่าคืบ <laughs> พี่น้องเงินสีเสียเอา
อือฮึ
เอา
นี่นอนหนึ่ง
ไหนน้อยใหญ่อยู่บ่
อือ อืมนี่ พี่ตองทางพี่ พี่น้อง อืม ทำไม
มันบ่
อืม
ก็อยู่นอกกัน
นอกก่อน นอกไง หินไม่ได้หินเนาะหินคู่สอง
อืมดินเหนียว
อืม
โอ้ ได้พอต้มแป้ง
ถุงไว้ในเจ้าก็ได้
โอ้ เห็นน้องงามๆอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวตัดออกมันยัง สุดยอดครับพี่น้อง
นี่กว่านึงคนนี้ ข้างหลังเจ้าคนนี้ โอ้ยยุงไล่ก็หลายเลย เนาะ
นอนเดียวบ่งาม
นอน อืม
เดี๋ยวพอต้มแล้วเราไป
ไปพอต้มแล้วล่ะอืม
ควนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแป้นเอาแป้นเอาแป้นไปควนก่อน
อืม ไปนั่งค้อนอยู่ห่มพุ่นพี่น้อง ตามเราไปเลยจ้ะ ในต้มนึงก็เอาละ ต้มไว้แล้วมันจืดเฮาอยากซุปเฮาอยากหยังก็แล้วแต่เฮาเลยหม้องนั้น ไปพี่น้องไปเบิ่งหนุ่มหน้ามนต์เลา หาหม้องคอนหน่อไม้นั่งเซาเมื่อยพร้อมจ้ะ อืม ได้พอต้มอยู่นี่เนาะโอ้โอ้ลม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 
ได้อยู่พูดเนี่ย
อืม อืมอืมอืม จ้ะ ได้พอต้มอยู่ดอกคุณ
ได้ต้มหนึ่ง
นั่งแล้วคอน อืม
เราควนแล้วแล้วเราก็ไปล้างต้มเลยครับพี่น้อง
อืม ไม่อ่อนดีอยู่เด้เนาะ
อืม
ไม่บุงเจ้า
มาเนี่ย เออหน่อไม้บงแต่ว่าบ่หวานพี่น้อง
<laughs>
<laughs> บงซื่อๆถ้าหน่อไม้บงหวานสิอีกจังหนึ่งอีก เราควรไปทะพีเลยครับเมื่อบ้านเราก็ล้างต้มอย่างเดียวเราบ่ต้องไปเสียเวลา ควรอีก ง่ายดีครับพี่น้อง แล้วแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวมันเปียกมันเอาอันพู้นน่ะเอาโยนเข้าในกอให้เป็นปุ๋ยอยู่นะ
พูดนะ อือครับพี่น้อง
เมียนเปียก
เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปล้างต้มเนาะครับเนาะ เราคอนเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้เราก็ได้คลิปนี้แล้วครับฝากพี่น้องเรากับคุณแม่บ้านครับพี่น้อง
จ้า ฮ้อน
หาหน่อไม้เนาะครับเนาะ
เอาเอาเนาะมื้อนี้เนาะ
อือครับผมเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้กันครับเบิ่งกันไปยาวๆครับพี่น้อง ครับผมก็สิได้ หาคลิปใหม่ๆมาฝากพี่ฝากน้องกับคุณแม่บ้านเฮาเนาะครับเนาะคลิปนี้ก็ขอลาแค่ส่ำนี้แล้วครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ